แต่คนนี้อย่างที่บอกไปมาไทยจริงมาถึงแล้วด้วย
ค่ะ อ่าพี่สาวหรือน้องสาวนะ
ฮะน้องสาวน้องสาว
น้องสาวเขารับแล้วเนาะเขารับว่าเป็นเราเป็นพี่สาวแล้ว
อ่ะ เขา เราไม่เป็นไรเราปักใจ
เรายัดเยียดเรายัดเยียดความเป็นพี่ให้
เราปักใจเชื่อเองใช่ยัดเยียดความเป็นพี่ปักใจเชื่อ
นั่นก็คือ
ลิซ่า BLACKPINK เออ
แก อ่ะหนึ่งสองสาม
เจ๊เลย
<laughs> ไม่เตรียมเลยนะ
ไม่เตรียมด้วยแล้วก็เต้นอ่ะลิซ่า
อ่า คือบอกเลยว่าลิซ่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยมหัศจรรย์สาวไทยที่
ค่ะ อื ม
โกอินเตอร์แบบ global ระดับโลกจริงๆเธอขยับตัวทำอะไรเคลื่อนไหวทำอะไรก็มีความโดนจับตามองเอ่
ขยับอืม ค่ะ ใช ถ้าเกิดใครติดตามลิซ่าเนี่ยจะเห็นว่าใน
อ อืม
Twitter ใน Facebook ต่างๆ นี่คือร้อนระอุตลอดเวลาเลย
ถูกต้อง
แล้วล่าสุดเนี่ยก็คือเหมือนก็ไปสร้างปรากฏการณ์เพลง Money ซึ่งเป็นเพลงโซโล่เดี่ยวของลิซ่าอีกครั้ง
เออ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งชุดที่มาจากดีไซเนอร์ไทย
ถูกต้อง
รวมถึงท่าเต้นท่าเต้นที่แบบว่ามีความแบบเป็นเอกลักษณ์ไม่แพ้กัน
อืม อืม
และชุดล่าสุด
อ่า
แซบแซบมากน้องแซบขึ้นกว่าเดิม
แซบคือ แซบแซบคือยังไงแซบคือยังไง
น้องแซบขึ้นกว่าเดิมกับกางเกงอาจจะสั้นขึ้นนิดหน่อยนู่นนี่นั่น
เออ
โชว์ สวดทรงองค์เอวเป็นสาวแล้ว
เอา หนูจ้าเขาเป็นสาวตั้งนานแล้วลูกเขาเป็นสาวตั้งนานแล้วลูก
มา อ่าเป็นสาวแล้วแต่ว่าอย่างที่รู้กันถ้าเกิดใครเป็นติ่งเกาหลีก็จะทราบว่าอ่าติ่งเกาหลีเขาจะมีความแบบอ่าเรื่องแต่ง
อืมอืม ภาพนี้ป้าภาพนี้ป้าภาพนี้ป้า
อ่ามีภาพไม่ใช่ภาพนี้แต่ว่ามีภาพก่อนนี้เกิดใครอยากรู้ก็สามารถไปติดตามได้อันนี้
แต่ แต่พี่ชอบลุคลิซ่าที่แบบใส่เสื้อแบบดูมีความแบบทางเป็นอ่ามินิมอลนิดนึงเออจะมีความแบบ
อ่า อันนี้อ่าเป็นภาพที่มา
นี่กับกับไทยใช่ไหม
มาเมืองไทยค่ะ
ล่าสุดนี่เหรอ
ใช่ล่าสุดแล้วอันนี้สุวรรณภูมิเนาะ
อุ้ย ขอบคุณทวิตเตอร์ด้วยทวิตเตอร์อะไรอ่ะเออนั่นแหละที่เขียนในหน้าจอนั่นแหละอันนั้นแหละอืมขอบคุณด้วย
ค่ะ ไปเร็วมากเลย <laughs> อันนี้แหละค่ะขอบคุณค่ะอันนี้เป็นภาพจากใน Twitter นี้
เดี๋ยวนะ นี่คือหน้าสดเหรอ
ไม่แน่ใจแต่
เฮ้ยสวยมาก
แต่ว่าคือคือมีคนเคยถ่ายภาพสดของลิซ่ามาแล้วหลายครั้งซึ่งก็ประมาณนี้แหละ
อืม
เคยเจอลิซ่าเมื่อประมาณปีที่แล้วช่วงประมาณเดือนมกราคมน้องก็หน้าเนียนประมาณนี้นะ
เขาใช่ผิวดีเหมือนน้องแพรวน้องแพรวผิวดีเหมือนน้องเลยอ่ะ
ธรรมดาค่ะพี่เราก็แบบเป็นพี่น้องกันก็เป็นธรรมดา
ใช้อะไรเหรอหนูหนูผิวดีใช้อะไรเหรอคะหนูผิวดีใช้อะไรเหรอคะ
หนูใช้น้ำยา <laughs> ใช้ทั่วไปอะไรใช้ได้ใช้อะไรค่ะพี่อ๋อใช้แคบิวค่ะอยาก
ขายของไหม
หลังนัดก่อน หลังนัดก่อนอะมาพูดถึงลิซ่าก่อนซึ่งค่ะซึ่งนอกจากการมาเยือนของลิซ่าในครั้งนี้แล้วที่เขาจับตามองก็คือผมสั้นน้องลิซ่ากลับมาผมสั้นอีกแล้วด้วย
นี่ไง น่ารักอ่ะ แค่
ผมสั้นคือน้อง
เดี๋ยวนะ
ทุกคนแซวน้องไม่เคยผมยาวสักที
ประเด็นคือเดี๋ยวเราเราคิดว่าอีกไม่นานลุคนี้ของลิซ่าที่คนแต่งอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ
แพรอาจจะผมสั้นในอาทิตย์ถัดไปทุกคนจับตามอง
เป็นไปได้เป็นไปได้สักพักหนึ่งอาทิตย์ถัดไปลิซ่าผมยาวขึ้น
เพราะว่าเธอเป็นคนนี้
อ่ะ
high fashion ก็ตามเทรนด์มาตลอดเลยนี่คือลุคที่กลับมาประเทศไทยใช่ไหมน่ารักมากเลยอ่ะคือประเด็นคือแบบ
อ่ะอ่ะ ใช่
Welcome to Thailand ยินดีกับต้อนรับสู่บ้านเกิดคือเชื่อว่าในครั้งนี้ที่กลับมาเนี่ยน่าจะไม่ทำงานเยอะเหมือนครั้งก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ อ่าก็คือหลังคือเขาเพิ่งเสร็จจาก world tour ที่ต่างประเทศมาด้วยและลุคของลิซ่าอย่างที่บอกเป็นเสื้อยืดหลายคนก็
อืมอืมอืม อ่า
ไปเห็นแอบไปเห็นในทวิตเตอร์เขามีการหาแหล่งที่มาของเสื้อยืดแล้วนะว่ามาจากที่ไหน
ซูมแบรนด์กันอีกแล้วเหรอ
ใช่ซึ่งเสื้อยืดตัวนี้เนี่ยไปแอบหาข้อมูลมาเป็นเสื้อลาย
ครับผม
Cute Cat T-shirt จะเป็นลายน้องหมาเนาะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์สหรัฐ
อ่า นี่ไง ชื่อนี่ไงเชื่อเนี่ยชื่อเนี่ยออกเดี๋ยวได้นะ
คือ cat
Good cat เออ
อ่า
good cat
น้องเป็นแบบสุนัขซึ่งลิซ่าถ้าเกิดใครติดตามก็จะรู้อยู่แล้ว ใช่ไหมสุนัขหรือแมวแป๊บนึง
ส่วน
<laughs> ฉันเริ่ม ตามไปดิโอ้คุณ cat แมวแมว
cat cat แมวลูกแมวแมวลูกแต่ที่บ้านแต่ที่บ้านลิซ่าเลี้ยงสุนัขลูก
สภาพ อ่าอ่าโอเคโอเคคือน้องอะเลี้ยงทั้งแมวทั้งสุนัขอยู่แล้วน้องเป็นแบบ
<laughs> น้องเขาชอบสัตว์เล
ใชี้
ย่ง
น้องเป็นแบบหัวหน้าครอบครัว L คือสัตว์เลี้ยงของน้องๆก็จะมีชื่อขึ้นต้นใน L อ่าแล้วก็รองเท้าเหมือนกันรองเท้านี่เคยโซเอาไปแล้วรอบนึงนะ
เออ อ๋อเหรอ
ใช่รองเท้าใสเนี่ย
เออแว่นแม่แว่นแม่แว่นมีคนคนเปิดแว่นไหม
อ่า แว่นเนี่ยซีเป็นของ Celine แว่นแล้วก็กระเป๋าเป็นของ Celine
เราพูดเราไม่ได้พูดชื่อสิเราไม่พูดชื่อสิใช่เราพูดไปแล้วอ่ะไง
เอาเรา อ่ะ พูดกระจายเลยเนาะ
เออ
<laughs> แล้วก็
แบรนด์ดังแบรนด์หนึ่ง
โอเคแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งที่ลิซ่าเนี่ยเป็น
เออ
brand ambassador อยู่ แล้วก็รวมถึงเสื้อข้างในจะเป็นบราบราแบบว่าแบรนด์เท่ๆซึ่งเจนนี่
เออ
BLACKPINK น่ะเป็น brand ambassador อยู่
เออแต่พี่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็คือจริงๆแล้วคือเป็นแฟชั่นของวัยรุ่นสมัยนี้นั่นแหละบ้านเราก็จะเห็นน้ำแต่งเห็นไหมเดี๋ยวพอลิซ่าแต่งปุ๊บอ่ะ
ใช่ อืมอืม
เดี๋ยวราคากางเกงยีนที่ที่ที่แบบคล้ายๆกันอ่ะหรือว่าแบรนด์ใกล้เคียงกันน่ะก็จะเพิ่มราคาอย่าเพิ่งเพิ่มนะคุณผู้ชม
อ่ะ ซึ่งหลายคนอ่ะบอกอยู่แล้วว่าเวลาเวลาน้องลิซ่าแต่งตัวจะมีความแบบมีความกาลเทศะแบบเวลาสมมติอ่านเวลาเที่ยวเวลาอะไรเนี่ยน้องก็จะแต่งตัวสม
อืม เขาจะมีความรู้จักกาลเทศะในการเดิน่ทางไปไหนเห็นไหมกลับบ้านก็ขอแบบชิลๆหน่อยอืม
ใช เออ แต่ลุคเครื่องบินอ่ะน้องลิซ่าเป็นคนชอบแต่งตัวประมาณนี้อยู่แล้วนะประมาณนี้แบบแต่ว่าเขาต้องมีแว่นอยู่เคยเคยไปอ่านเปิดกรุกระเป๋าเขาเขาบอกว่าเขาต้องมีแว่นดำติดกระเป๋าเสมอ
ใช่ คือน่ารักเนาะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือไม่
อ่ะ
ไม่ไม่ปิดผมหน้ามาแล้ว
ไม่ปิดผมหน้ามาแล้วตอนนี้เขาบอกว่าถ้าให้ปิดถ้าให้เปิดผมหน้ามาต้องมีคนเอาเงินมาให้หนูค่ะแป๊วแต่ตอนนี้
เออ
<laughs> ไม่ต้องแล้วเออระดับตัวแม่
เออ ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือสีเล็บ
อ่ะ สีเหลืองอุ้ยเพิ่งเห็นจัดจ้านมาก
เธอ เธอ
<laughs> ฉัน
เธอต้องดูสีเล็บก่อนสีเล็บชอบ
สีเล็บเขาก็สีเสื้อยืดเลย
ก็จะมีจะมีจะมีความแบบมีมีความหวานอมเปรี้ยวแหละเออ
อ่ะ ใช่นี่แอบเห็นนะต่างหูต่างหูก็เป็นของแบรนด์ดังที่เขาเป็น global ambassador อยู่
ใช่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 